ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ตำแหน่งในปีนี้ล่ะ วีนาจะรู้สึกยังไง
ฮู้เสียใจค่ะ ก็คงคงจะรู้สึกแบบว่าเสียใจมากแล้วก็คงจะหยุดการประกวดแหละ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยอาจจะไม่ใช่สำหรับวีนาจริงๆ แล้วก็คงจะแบบ
ก็อืม ก็คงจะแบบเอิ่มปล่อยความฝันนี้ไปอะค่ะ แล้วก็คงจะแบบไม่วิ่งตามอีกแล้วอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่วีนาทำมาในอดีตวีนาตั้งใจมากๆ
อืม
แล้วก็อยากจะทำให้ความฝันเนี้ยที่ไม่ใช่แค่ความฝันของวีนาอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าเป็นความฝันของแฟนคลับวีนาเหมือนกัน ของชาวนาวีที่เขาติดตามให้กำลังใจวีนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงวันนี้
อืม
เพราะฉะนั้นทุกก้าวทุกอย่างที่วีนาทำอ่ะวีนาจะนึกถึงเขาตลอด เพราะว่าเขาเป็นเหมือนเอิ่มหัวใจอีกดวงหนึ่งของวีนา
ครับ
ในทุกก้าวที่วีนาเดินไปอ่ะวีนาเอาหัวใจเขาไปด้วย แล้วก็
อืม
วีนาไม่สามารถที่จะแบบให้หัวใจดวงนั้นอ่ะมันโดนย่ำยีครั้งที่สี่แน่นอนค่ะ